กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ 908 ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าล้านเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ แรกว่านี่พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดากรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์และรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าล้านเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาที่เรือนจำจังหวัดภูเก็ตและโรงพยาบาลทะลางโดยมีนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตผู้บริหารเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงสาธารณสุขให้การต้อนรับค่ะ
ครับสำหรับโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับเป็นโครงการที่มีเป้าหมายให้ผู้ต้องขังเนี่ยเข้าถึงหลักประกันสุขภาพอย่างเท่าเทียมโดยน้อมนำพระราชดำริของพระเจ้าล้านเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาที่ต้องการให้ผู้ต้องขังได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขเหมือนกับประชาชนที่อยู่ภายนอกเรือนจำมุ่งพัฒนาระบบสาธารณสุขนะครับคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังผ่าน7ด้านสำคัญเช่นว่าการคัดกรองโรคติดต่อสุขภาพสุขอนามัยสิ่งแวดล้อมการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยนะครับ
ค่ะทั้งนี้ในปี 2567 เรือนจำจังหวัดภูเก็ตก็รวมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตได้ดำเนินการตรวจสุขภาพผู้ต้องขังเช่นว่าวัณโรค HIV และก็ซิฟิลิสพร้อมส่งต่อการรักษาแก่ผู้ป่วยทุกกรณีและก็รวมกับโรงพยาบาลทะลางในการพัฒนาระบบ telemedicine ในการดูแลรักษาผู้ป่วยแบบทางไกลค่ะจากโรงพยาบาลทะลางถึงเรือนจำจังหวัดภูเก็ตโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มารวมด้วยนอกจากนี้ยังมีการบริการด้านสุขภาพจิตสำหรับผู้ต้องขังรวมถึงการทำบัตรประชาชนเพื่อคืนสิทธิ์แก่ผู้พ้นโทษว่า 433 รายค่ะโครงการนี้ก็แสดงถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังให้กลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีคุณค่าและก็มั่นคงค่ะ
นะครับ